คุณนะคะดูเป็นยังไงในสายตาของคนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวหญิงจะทำเป็น random นะคะ จะเลือกไพ่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะคะ อันนี้จะเช็คดวงปี 2567 ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องภาพรวมของธุรกิจ การเงินการงานและก็ความรักนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันว่าในสายตาคนอื่นๆนะคะ คุณดูเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเลือกไพ่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจลิปสติกมูเตลิปนะคะลิปสติกสายมูนะคะ ตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ 299 บาทนะคะ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 5 นะคะ เป็นลิปที่ผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะ แล้วก็ทาเป็นเนื้อ matte กำมะหยี่นะคะ ไม่แห้งไม่เป็นขุยนะคะ แล้วก็ทำเวลาที่เราทานี่นะคะ สีนะคะจะขับผิวของเราให้ดูสว่างนะคะ จะไม่ดูหน้าจะไม่ดู drop นะคะ อันนี้เบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 นี่จะเหมาะกับคนที่ผิวค่อนข้างที่จะออกขาวนิดนึงนะคะ หรือว่าผิวสองสีแบบหญิงเนี่ยก็ทาได้นะคะ ไม่ได้ทำให้หน้าแบบ drop นะคะ โอเค ทีนี้เราไปเลือกไพ่พร้อมกันนะคะ 10 ใบว่าคุณนะคะ ดูเป็นยังไงบ้างในสายตาของคนอื่นๆนะคะ นอกจากในสายตาแฟนที่หญิงเคยทำบ่อยๆแล้วนะคะ แล้วสายตาคนอื่นเนี่ยเขามองคุณเป็นยังไงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปดูกันเลย ใบที่1นะคะเป็น1ถ้วยนะคะโหไพ่ดีมาก1ถ้วยนะคะ ใบที่2นะคะเป็นไพ่ The World นะคะ ใบที่3นะคะเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ใบที่4เป็นไพ่ The Lovers นะคะ ไพ่สวยมากเลยนะ4ใบแรกนะคะ ใบที่5นะคะเป็น The Star นะคะใบที่6นะคะเป็นไพ่ Five of Wands นะคะ หรือว่า5ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็8ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ถือเหรียญเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค ในสายตาของคนภายนอกที่มองคุณเข้ามาเนี่ยนะคะ หญิงต้องบอกก่อนว่าไพ่มันสวยมากนะคะ ซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับบางคนก็ได้นะคะ สิ่งแรกนะคะที่เขามองเข้ามาเนี่ยนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แลดูอบอุ่นน่าไว้ใจน่าเข้าหานะคะ แบบไม่น่ากลัวไม่น่ามีพิษมีภัยกับใครอ่ะพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ คนที่สนิทเชื่อคุณเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใครนะคะ เป็นคนที่ให้อภัยคนได้ง่ายนะคะเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ เป็นคนมีสังคมมีเพื่อนเยอะนะคะ มีคนรู้ใจมีคนเข้าหาคุณเยอะประมาณนี้นะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนขี้เกรงใจคนอื่นนะคะขี้เกรงใจคนอื่นแบบเวลามีเรื่องอะไรที่คุณควรจะสู้อ่ะคุณก็ไม่ดีกว่าไม่ชอบความรุนแรงนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบถอยออกมาซะมากกว่านะคะ แต่อีกข้อดีนะคะ มีไพ่ The Star ขึ้นนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดีนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่รสนิยมดีนะคะเป็นคนมี taste นะคะ เป็นคนที่ ชอบความสวยงามนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบมี เวลาใช้อะไรหรือว่าจะซื้ออะไรนะคะคุณมีการคิดอ่านที่ดีนะคะว่าแบบบางทีถ้าเกิดว่ามันแพงคุณก็อาจจะแบบเลือกซื้อเพราะมันใช้ได้นานอะไรประมาณนี้นะคะคือเป็นคนที่มีเทสนะคะเป็นคนที่ใช้ของเป็น คนดีคนหนึ่งเลยนะคะแต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครด้วยซ้ำนะคะคุณอาจจะชอบอยู่คนเดียวรักสันโดษชอบคิดชอบทำงานมากกว่านะคะแต่คุณก็ บุคลิกจริงๆของคุณมันขึ้นหนึ่งถ้วยด้วยเนาะมันก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นนะคะถือว่าคุณโดนคนภายนอกที่มองเข้ามาส่วนใหญ่มองคุณแบบบวกมากๆนะคะ หญิงคิดว่านอกจากคนที่มองคนอื่นๆมองคุณแล้วเนี่ยคนรักของคุณก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่าเข้าหาเป็นคนที่น่าอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลักๆเลยคุณเป็นคนอบอุ่นเขามองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจจริงใจไม่โกงไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่น่าไว้ใจคนหนึ่งนะคะประมาณนี้ถือว่าไพ่ค่อนข้างสวยนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ